พาไปที่จังหวัดตราดกันบ้างนะคะ พาไปทำความรู้จักกับขนมจากพันปี เดี๋ยวเราไปดูนะคะเขาว่าขนมจากพันปีเนี่ยแตกต่างจากขนมจากที่เราเคยเห็นทั่วไปอย่างไรไปชมกันค่ะ นี่เลยคุณผู้ชมถ้าพูดถึงขนมจากพันปีเนี่ยมีที่เดียวนะ ที่จังหวัดตราดนี่แหละ ขนมจากพันปีไม่กินวันนี้ไม่มีขายที่ไหน แค่เห็นป้ายก็อยากจะโอ้โหวิ่งเข้าไปซื้อกันแล้วใช่ไหมคะ และหลายคนเนี่ยก็ต้องสงสัยกันแน่เลยนะคะว่าขนมจากพันปีเนี่ยเออเอาเข้าจริงๆมันมีที่มาที่ไปอย่างไรอะมาหาคำตอบกัน ทีมงานของเราก็ไปเจอกับคุณยายสำรวมดีธรรมอายุ 78 ปีนะคะ เป็นผู้ที่มาคลายข้อสงสัยว่าขนมจากพันปีนี้เนี่ยเป็นโครงการกองทุนช่วยเหลือพระสงฆ์อาพาธวัดไผ่ล้อมจังหวัดตราดนั่นเองนะคะคุณผู้ชมที่เขาปฏิบัติต่อเนื่องกันมา โดยผู้สูงอายุสายบุญในจังหวัดตราดกว่า 10 คนเขาก็รวมตัวกันค่ะ ซึ่งคุณยายสำรวนเนี่ยก็ได้ไปชักชวนเพื่อนๆผู้สูงอายุที่รู้จักกันนะ มาร่วมกันทำขนมจาก แล้วก็เอามาขายในวัดไผ่ล้อม นี่แหละค่ะ เพื่อนำรายได้ตรงนี้นี่นะคะ ไปช่วยเหลือพระสงฆ์วัดไผ่ล้อมที่มีอาการอาพาธอยู่นั่นเอง ส่วนที่มาของชื่อ ขนมจากพันปีนั้น มีที่มาที่ไปอย่างไร เดี๋ยวเราให้คุณยายสำรวมมาเฉลยให้ฟังกันหน่อยค่ะ
ทำไมเราถึงตั้งชื่อว่าขนมจากพันปี
อ๋ออันนี้เลยฮะไปอยุธยาเคยไปนานแล้วแล้วก็บอกกับท่านว่าเดี๋ยวจะทำนมไปให้
ครับ อืม ครับ ครับ
ทีนี้ไปทำจริงก็มีป้าค่ะอายุ 82แล้วก็70
ครับ
ป่า70 80 60มันรวมว่า10 กว่าคน
ครับ
ท่านอาจารย์ก็เลยไปตั้งชื่อเลยท่านอาจารย์ที่อยุธยาอาจารย์สุเจริญค่ะ
ครับ
ท่านทำมาให้ แล้วก็หัวเราะกันแล้วไม่เคยเอามานี่ทำคู่เลยเอามาค่ะ
อืม
<laughs>
เรา ได้ทำโครงการนี้เรามีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
สนุก
ครับ
และมันสนุกมันมีความสดชื่นเหมือนว่าคนแก่เนี่ยเราไม่เคยเจอแล้วมารวมตัวกัน
อืมครับ
และทุกคนที่ว่า มองแล้วไม่เข้าใจกันเนี่ยแล้วก็มาเข้าใจกันหมด
ครับ
คือเหมือนฟังมันรู้สึก หนักเบาอะไรเนาะ
ครับ
เหมือนเราพูดกันนี่นี้ก็ไม่เอามั้ยแต่แล้วพอมารวมตัวแล้วมันดี
เราก็ เราก็อิ่มบุญไปด้วยเนาะ
ดีค่ะและทุกคนรวมตัวกันเต็มใจช่วยหมด
อืม ครับ
นี่แหละค่ะ คุณยายเขาก็เฉลยแล้วนะคะว่าอ๋อมันเป็นอายุของคนทำเอามารวมกันนั่นเองค่ะอ๋อนี่เป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะทีนี้เรามาดูสูตรของขนมจากกันบ้างที่เขาทำขายเนี่ยเป็นสูตรโบราณแท้ๆเลย การันตีได้จากอายุคนทำนี่แหละค่ะ ขายให้ผู้มาร่วมงานบุญมัดละ 20 บาทก็ขายเป็นมัดนะมัดละ 20 โดยจะทำขายทุกวันที่ 15 ของทุกเดือนนะคะ จากนั้นก็จะนำรายได้เข้ากองทุนของวัดไผ่ล้อมจังหวัดตราดทุกเดือน เพื่อนำไปช่วยเหลือพระสงฆ์ในวัดที่อาพาธอยู่นั่นเองนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นในจังหวัดตราดนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ